คุณรู้จักความอดทน มากน้อยแค่ไหน คุณเคยต้องอดทน เพราะเหตุอะไร เมื่อกล่าวถึงภัยพิบัติแผ่นดินไหว น้ำท่วม แผ่นดินถล่ม หรือจะภัยพิบัติต่างๆนานาที่นำมาซึ่งความสูญเสีย ผมว่าแค่เราได้รับข่าวสารแบบนี้ บางครั้ง ความสุขของเราก็หายไป ขนาดว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เรายังรู้สึกเศร้าขนาดนี้ แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เขาจะเศร้าโศกขนาดไหน เพราะเขาทั้งสูญเสียคนรัก ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งรอยยิ้ม ก็ต้องทิ้งไว้ในซากความทรงจำในอดีต และการถูกอาธรรมเองยังคงมีอยู่ในทุกพื้นที่ ความรุนแรง ได้ถูกนำเสนอผ่านสื่อ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงความคิดของคนทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทย ที่มองมุสลิมเปลี่ยนไป จนกลายเป็นอิสลามโมโฟเบีย คือโรคความเกลียดกลัวในอิสลาม ผมเชื่อครับว่าในสิ่งที่เราทุกข์นั้น มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่น้องของเรา แล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง นอกจากได้ชม ได้รู้ ได้สงสาร และเสียใจ